พี่น้องพี่น้องเด้อ สีสะดวกกันเองไม่ต้องเกรงใจกันเนาะแม่เนาะ เวทีรัตนพลอ่อนได้ แฟนที่ไทยมาจงด้วยใจว่า ฝากแฟนๆที่เชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังแรงใจตลอดมา ขอเดินทางแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังหัวแรงใจที่ส่งมา รัตนพรที่นี้อย่าลืมลา โอ้เป็นจ้าอย่าลืมและห่างใจเป็นหมอลำใจ ลำได้บอกเพื่อนก่อนไม่มีภาษาตั้งนานให้ลูกเรียนก่อนลำที่ทางก็รวมกับแฟนๆส่งมาแฟนเรียนโอ้เรื่องทางเก่งใจได้รับหากินส่งเรียนกับกันได้ เรียนยังว่าคุณคุณครูผู้โยส่งนะเรียนยังว่าคุณคุณครูผู้โยส่งให้น้ำรู้เอาไว้เพื่อจะได้ตัวแย่ เพื่อเองแก่เปิดทั้งวันที่ผู้มองเป็นบุญเจ้าจังท้องเมื่อบอกเขาบอกว่าได้ ไรโนยางตัวตัวที่ออกจากความจงกังวลที่หา แต่ที่พอลำจะขึ้นที่โคตา แต่ที่พอลำจะขึ้นที่โคตาขอให้มันใจมาช่วยกันรักแล้วใจ ได้แค่ละตัวสู้เอาคำไปสู่เป็นพลังเราไป เป็นธรรมดาจะเป็นใจ เป็นธรรมดาจะเป็นใจ แรงใจบอกแรงแรง ขอแจ้งทางใจแฟนทุกที ขอแจ้งทางใจแฟนทุกทีที่มาทุกมือนี้ เมื่อนี้มีทุกคนอย่าหมดของ ฟังแล้วลองระบาดงานนี้มาเถิงไม่ต้องไว้ไว้เด้อเด้อแฟนยังอ่อนให้มาก่อนให้กันห้องดอกไม้ ให้มาก่อนให้กันห้องดอกไม้ผู้เพิ่นก็ให้ได้เด้อใจดอกสูมือด้วยสูมือให้มีคนละผู้หลายทั้งกันติดแต้มใจสุดใจ คนมาหน้าเบื่อตายสภาพสถานการเดินเจริญความเป็นตัวยาได้มาเดินความเป็นตัวยาได้มาเดินอย่ามองหรือเดินเป็นผู้ที่โชคดี อาจารย์เดิน อย่าลืมพวกเราโน้มาลังเอง รัตนาพรขอความดี รัตนาพรขอความดีบอกและใจของพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าและตามหัวเด้อเจ้าเขาเป็นเอาดอกมา เด้อลงป่าเจ้าภาพแก่อย่าลืมดอกคอยอยู่ยังโอ้ สองใจแต่ ก็มีเพียง ขอบคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณมาลัยจาก พ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนด้วยนะ เสียงว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณสนับสนุนปรบมือนะคะช่วยให้หัวมือคอยมือว่าเงินเรื่องแม่เด้อ สุดท้ายนี้เอาบังเกอร์ค่ะ
ให้บ้านจานว่าภาษานี้อยู่ติ
มีทุกภาษาแล้วเนาะพ่อ
เป็นว่าไอ้ถือหวยด้วยลอตเตอรี่งวดหน้าเอางวดนี้ไปจ่ายเขาเจ้าก่อน
แม่นค่ะวันนี้ใจหนีเพิ่นสักวัน
อ่ะมาเขาแรงโอ้โหมาเขาแรงช่วงช่วงตลกลงไปเงินทีมงานเอาลงไปหาทีหาน้อง เออทางเจ้าภาพ เกิดจัดงานอยู่
รวมแล้วเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทชวดชวดสาธุทำกันครับพี่น้องครับ
มีปลายหน่อยน้ำเด้
แม่แม่ เขาหูกันสองคน
น้องหูกันสองคนมีปลายหน่อยน้ำไม่ยังพ่อโจ
ฮะ
มีปลายหน่อยนะ
โอ้ยให้งวดหนาก็ใกล้งวดหนามันมันไม่ทันได้ใกล้ขอบคุณพี่น้องหลายๆดีใจแทนพี่น้องตำบลจานบ่พี่น้องดีใจนะบ่มีศิลปินชื่อเสียงระดับประเทศนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆป้าพี่น้องมากันหลายเนาะนะครับดีใจว่าอีหลามาเล่นบ้านเจ้าของสัมผัสเจ้าของได้นี่
ดีใจอยู่จ้ะแต่ว่าอัน แม่เจ้าภาพจ๋า ทางขึ้นรถนั่นที่ว่าหมอลำจะขึ้นมานั่นมามองจอดรถดักอันด้านหลังเวทีเนี่ยค่ะมองนั่นคันแท้หน้ามันติดรถน่ะมันติดแน่จ้ะ อัน ที่ได้ค่ะเอารถถีไปกูให้ได้เด้อจ้ะ
บ่เป็นรถไถ
ฮะ
ที่ลาไปขับมาเลย
เขาจังไดเพิ่นไปอยู่ให้เด้ว่าสิมา
นั่น นั่นแม่แม่โคจอดด้วยหันไปนั่นในทางลงนั่นแม่ จอดไปให้โดยเฉพาะด้วยนั่น
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับหลังจากที่นะครับพอลูกเข้ารวมกับศิลปินนะครับไปไทยทำภาพยนตร์ฝากไปน้ำครับ หมอลำสร้างหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำไทยทั่วประเทศภาพยนตร์เรื่องหยังครับพี่น้องเรื่องหยัง สุดยอด
แม่นบ่พ่อถึงว่ามันค่ายคำเขาอยู่จ้ะ
ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะพี่น้องเด้อโรงหนังจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับพี่น้องเหมารอบตอนนี้มาสี่สิบแปดรอบแล้วนะครับฝากพี่น้องไปสนับสนุนซอยกันนี่กับผู้อำนวยการสร้างคนนึงก็ลงทุนหลายล้านคือกันนะครับฝากพี่น้องเนาะนะครับหนัง เกี่ยวกับนะครับความเชื่อความศรัทธาครูบาอาจารย์ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะฝากไว้นะครับ
เอาพ่อโจ้ให้หน่อยค่ะ โอ้ยเนาะ ว้า ก็บอกกันเดินเด้ เพิ่นว่าจะมาขึ้นเวทีสำหรับแม่
ถ้าอยากน้ำหนัง
เอ้
เออเดินโดนผมมาพ่อเพราะแต่ว่าเกิดมาขึ้นที่สองขึ้นที่สามนี่นี่นี่
ย สะพอแล้ว สะพอแล้ว ไปเบิ่งมาแล้วพ่อโจ จ้าจ้าจ้า
คุยลุยบ่ลูกคุยลุยว่าเด็กเทพเนาะพอยุ่งเทพโดน
พ่อแม่ไม่ได้พ่อกันโดนแล้วว่าน่าจะอายุเยอะขึ้นกว่านะ
ที่ว่าพ่อเฒ่าก็ว่ารถ
เอ้า เป็นพ่อคนแล้วพ่อจังไหนต้องยอมรับความจริงให้ได้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับความจริง
แม่นบ่ขอเสียงผู้สาวหน้าห้านเนี่ย พวดแล้วเป็นบ่
เอา
ผู้สาวก็หลายอยู่ได้ล่ะ
เฮ้ย
เออเขาเอิ้นว่าผู้สาวอย่าบุญนำพามาพอกัน
สี่พ่อ
แม่น
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจของคนนี้ ที่มันดังบอกเธอว่ารักในที่นี้มันล้น ต้องฟังแล้วจงมองหา เอาหัวแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอเมื่อรู้ไหม